ปกติราคาหน้าร้านขายอยู่ที่2 9 8 0 0 0บาทพิเศษสำหรับลูกค้าที่รับชมผ่านช่องทาง YouTube ไม่ว่าจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ราคาพิเศษลดไปเลยเหลือเพียง2 7ง0 0 0บาท สวัสดีค่ะกลับพบกับโยกอีกครั้งนะคะในรายการ84คะ่ะรีวิววันนี้นะคะโยกก็อยู่ที่เต็นท์84คารเซ็นเตอร์นะคะคุณลูกค้าสําหรับคลิปนี้นะคะโยจกจะมารีวิวรถกระบะนะคะคุณลูกค้า ที่ราคาไม่ถึง3 0 0 0สนบาทนะคะบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะคะต้องเป็นคันนี้เลย Isuzu D-Max Highlander นะคะ2 5นะคะคันนี้จะอยู่ที่ปี2007นนะคะคุณลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูทางด้านหน้าของเขากันเลยดีกว่านะคะในส่วนของสีตัวเรือนนะคะคุณลูกค้าก็จะเป็นสีเทาแบบนี้เลยนะคะดูสวยดูหรูหรานะคะแล้วก็ในส่วนของสี ข้างหน้าตอนนี้นะคะคุณลูกค้าสีเต็มสีสมบูรณ์นะคะแล้วก็ในส่วนของโคมไฟนะคะเป็นแบบนี้เลยลูกค้าร่วมทรงแบบนี้แล้วก็เป็น LED โปรเจคเตอร์ด้วยคุณลูกค้าแต่โคมไฟนะคะจะสีเหลืองลนลดนึงนะคะเป็นตามการเวลานะคะแต่ระบบไฟทุกอย่างยังเป็นปกตินะคะคุณลูกค้าแล้วก็ในส่วนของกันชนหน้านะคะก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้วเป็นรถพร้อมใช้งานเลยลูกค้าระบบทุกอย่างยังเป็นปกตินะคะ, <S <S <ๆ>ะ,คะแล้วก็ในส่วนของกัน กระจังหน้านะคะคุณลูกค้าก็ะจังหน้าก็จะเป็นสีโครเม,มียมแบบนี้เลยลูกค้าเขียนอีสูสูแบบนี้เลยแล้วก็สภาพก็คือแทบไม่มีรอยขีดข่วนเลยแต่ตรงฝากระโปรงนะคะคุณลูกค้าอาจจะมีเนี่ยรอยขูดบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของล้อกันบ้างดีกว่านะคะอันนี้นะคะก็จะเป็นล้อมแม็กที่ลูกค้าเก่าเขาตกแต่งมานะคะคุลูกค้าแม็กก็คือเข้ากับตัวรถมากๆดูเท่ขึ้นไปเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของ ขอบยางนะคะคุณลูกค้าคันนี้ก็จะอยู่ที่ขอบ16นะคะแล้วก็ปียางก็จะอยู่ที่ปี2019นะคะคุณลูกค้าแต่ดอกยางอะไรของเขายังใช้ได้อีกแบบว่า2ปีเลยนะลูกค้าดอกยางยังแบบว่าไม่เสื่อมเลยนะคะ โอเคแล้วก็มาในส่วนของกระจกมองข้างนะคะคุณลูกค้าคันนี้มีไฟเลี้ยวติดให้ด้วยนะคะแต่ไฟเลี้ยวนะคะอาจจะมีตําหนินะคะก็คือไฟตรงนี้มันแตกไปนะคะคุณลูกค้าแต่ระบบทุกอย่างยังเป็นปกตินะคะคุณลูกค้าโอเคมาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างดีกว่านะคะด้านข้างก็จะมีการสาดแบบนี้มาให้เลยคุณลูกค้าเขียนว่าดีแม็ก สวยงามมากไม่มีบิดไม่มีแตกเลยลูกค้าแล้วก็คันนี้ติดฟิล์มดํารอบคันมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ด้านข้างมาพร้อมกับบันไดแบบนี้เลยลูกค้ายิ่งใหญ่หลังการนะคะแล้วก็บันไดคือแทบไม่มีตําหนิเลยไม่มีผุไม่มีพังเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูโครงสร้างด้านในกันบ้างดีกว่านะคะอ่าเปิดกันให้เห็นแบบนี้เลยลูกค้านี่โครงสร้างด้านในก็คือเม็ดอาร์ก็คือยังเรียงตัวกันสวยนะคะแล้วก็ในส่วนของคานเคอร์นอะไรนะคะก็คือไม่มีบิดเบี้ยวเลยนะคะ โอเคขออยยญานเก็บสักครูหนึ่งนะคะแล้วก็ในส่วนของรอยน็อตด้านในนะคะคุณลูกค้าอาจจะมีรอยขันมาบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะเพื่อไปเก็บสีสเก็บรี้วเก็บรอยนะคะโอเคแล้วก็มาในส่วนของแผงข้างด้านนี้นะคะคุณลูกค้าก็จะเป็นสีดํานะคะแล้วก็ตัดด้วยสีเทานะคะคุณลูกค้าตอนนี้นะคะสภาพก็คือไม่มีรอยขาดนะลูกค้าแต่จะมีรอยกีดขวนเล็กๆน้อยๆนะคะโอเคแล้วก็ในส่วนของด้านนี้นะคะคุณลูกค้าแคบปเขาจะเปิดไม่ได้นะคะ แต่ด้านในนะคะคุณลูกค้าสามารถดึงตรงนี้เป็นเบาะนะคะดึงได้แล้วก็เลื่อนได้นะคะก็ขึ้นไปนั่งได้อีกนะคะด้านหลังก็คือนั่งได้นะคะนี่โอเคเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังของเขากันดีกว่าคุณลูกค้าว่าสภาพจะเป็นยังไงนะคะบอกเลยว่าคันนี้คุ้มค่ามากคุณลูกค้าไม่ถึง3 0 0 0 0นบาทแต่ได้รถกระบะไปเลยนี่แล้วก็ด้านหลังนะคะมีไฟเบรกดวงที่3แบบนี้นะคะแล้วก็ ไฟท้ายนะคะเป็นรูปทรงแบบนี้เลยระบบไฟก็ยังใช้งานได้เป็นปกตินะคะคุณลูกค้าโอเคเดี๋ยวเรามาเปิดท้ายดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ,ะเปิดเรียบร้อยแล้วคุณลูกค้าด้านในกระบะกว้างขวางนะคะคุณลูกค้าไม่มีตําหนิใดๆอาจจะมีฝุ่นบ้างเล็กๆน้อยนะลูกค้าอย่าไปสนใจแล้วก็ในส่วนของรอยนัดรอยอะไรต่างๆนะคะในอาจจะมีรอยขัดเล็กๆน้อยนะคะแต่คันนี้นะคะคุณลูกค้าหลังเดิมหน้าเดิมนะคะ นี่แล้วก็คันนี้คือย้ำกันอีกทีเลยคุณลูกค้าว่าเป็นรถบ้านนะคะแล้วก็ราคาไม่ถึงส0 0แสนเดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันบ้างดีกว่านะคะว่าเม็ดอาร์โครงสร้างเขานะคะด้านในจะเป็นยังไงอ่าเปิดกันให้เห็นแบบนี้เลยคุณลูกค้าดูเม็ดอาร์ก็คือเรียงตัวกันสวยแบบนี้นะคะแล้วก็คานเคินเป็นปกติไม่มีเคอไม่มีโพดเลยไม่มีตัดต่อ ตัวถังด้วยนะคะแล้วก็ในส่วนของแผงข้างด้านนี้นะคะสภาพก็คืออาจจะมีรอยขีดข่วนเล็กๆน้อยๆนะคะคุณลูกค้าแต่ปุ่มตรงนี้ก็คือยังสมบูรณ์แบบยังกดได้ทุกปุ่มไม่มีปุ่มไหนพังไปเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูข้างในของเขากันบ้างดีงกว่าคะ่ะพอมาด้านในแล้วนะคะคุณลูกค้าสตาร์ทรถเรียบร้อยคันนี้เป็นแบบบิดกุญแจธรรมดานะคะแล้วก็สีภายในนะคะก็จะเป็น สีดำนะคะตัดด้วยสีเบ็ดด้านบนนะคะคุณลูกค้าสภาพภายในนะคะอาจจะมีตำหนิเล็กๆ,ๆน้อยๆนะคะรอยขีดข่วนนะคะแล้วก็ด้านบนเพดานอาจจะมีรอยเปื้อนไปบ้างนะคะ mm hmm. เป็นตามอายุการใช้งานนะคะคุณลูกค้าแล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยนะคะก็จะเป็นพวงมาลัยธรรมดาแบบนี้นะคะสภาพพวงมาลัยก็คือแทบไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคุณลูกค้าแล้วก็ระบบการ หมุนกันบังคับเรยของเขานะคะยังเป็นปกติไม่มีฝืดเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของเรือนไม้นะคะคันนี้ก็จะเป็นเรือนไม่ดิจิตอลกึ่งแอนาล็อกนะคะแล้วก็ระบบทุกอย่างยังเป็นปกติไม่มีไฟขึ้นโชว์เลยนะคะแล้วก็ในส่วนของด้านขวามือโยกนะคะ ปุ่มที่มันเป็นออโต้นะคะคุณลูกค้าดูระบบเขานะคะก็ยังเป็นปกติอีกเช่นเดียวกันนะคะโอเคแล้วก็ในส่วนของคอนโซลนะคะคุณลูกค้ามาแบบว่าเป็นสีเทาแบบนี้เลยนะคะคอนโซลอาจจะมีรอยเปื้อนรอยเกาบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะคุณลูกค้าแล้วก็ในส่วนของแอร์นะคะบอกเลยว่าคันนี้เย็นเจี๊ยบเลยคุณลูกค้าไม่ต้องไปเติมน้ํายาแอร์เพิ่มนะคะระบบแอร์ยังเป็นปกตินะคะแล้วก็ตรงนี้สามารถพุทออกมาได้ด้วยคุณลูกค้านี่ก็จะใส่ของใส่เศษเหรียญอะไร ต่างๆได้ในนี้เลยคุณลูกค้าโอเคมาดูในส่วนของมีเดียกันบ้างนะคะคุณลูกค้ามีเดียก,ก็จะเป็นในส่วนของลูกค้าเก่าเขาตกแต่งมานะคะแล้วก็จะสามารถฟังวิทยุได้นะคะแล้วก็เสียแผ่นซีดีได้นะคะคุณลูกค้าเดี๋ยวเราลองมาเทสเสียงกันเลยดีกว่านะคะนี่คุณลูกค้าเาพิ่มเสียงลดเสียงได้เป็นปกติปุ่มตรงนี้ก็กกคือไม่มีปุ่มไหนพังไปเลยนะคะเลื่อนลงกาอตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่ปรับแอร์แบบไลนะคะทุก ปุ่มก็คือยังหมุนได้ยังอะไรได้เป็นปกตินะคะคุณลูกค้าไม่มีติดขัดเลยนะคะโอเคแล้วก็ในส่วนของเลื่อนลงมาตรงนี้นะคะก็จะมีที่จุดบุหรี่ให้นะคะ2อันเลยนะคะคุณลูกค้าแล้วก็มีที่เขี่ยบุหรี่ให้ด้วยด้านนี้นะคะแล้วก็ด้านล่างนะคะยังสามารถวางแก้วน้นได้ถึง2แก้วเลยนะคะคุณลูกค้าแล้วก็เ, George, ะะเกียร์นะคะเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ระบบธรรมดานะคะคุณลูกค้าเกียร์ไม่มีปัญหาแน่นอนนะคะคุณลูกค้าแล้วก็สภาพเกียร์นะคะก็คือ คือตาหนิเนี่ยอาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะคุณลูกค้าแต่ทางเรามีรับประกันระบบเกียร์ให้ด้วยนะคะโอเคเลื่อนลงมาตรงนี้นะคะก็จะมีเบรกมือนะคะที่ใส่ของเล็กๆน้อยๆนะคะแล้วก็ที่พักแขนนะคะก็จะสามารถเปิดออกมาได้แบบนี้นะคะใส่ของด้านในได้เล็กๆน้อยๆนะคะคุณลูกค้า โอเคแล้วก็ในส่วนของเบาะนะคะคุณลูกค้าเบาะคันนี้ก็จะเป็นเบาะหนังสีดํานะคะสภาพไม่มีรอยขาดนะคะคุณลูกค้าแต่จะมีรอยเปื้อนตามจุดบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะคุณลูกค้าแล้วก็ฟองน้ําคันนี้ยังไม่ยุบตัวนะคะ โอเคแล้วก็ด้านบนนะคะมีที่บังแดดให้นะคะแล้วก็ระบบไฟนะคะคุณลูกค้าดูสว่างจ้าติดทุกดวงนะคะโอเคแล้วก็ตรงนี้นะคะสามารถเปิดออกมาได้ใส่แว่นตาได้ด้วยหนึ่งอันนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างดีกว่านะคะว่าเขาถ้าไม่มีแคบอะไรเงี้ยแล้วมันจะกว้างขวางขนาดไหนนะคะไปกันเลยค่ะนี่คุณลูกค้าเวลาขึ้นด้านหลังนะคะก็แค่นี้เลยแค่แบบว่าต้องพับเบาะนิดนึงนะคะแต่เราก็จะได้นั่งข้างหลังแบบนี้นะคะด้านในนะคะจะ แค่ไปบ้างนะคะเข่าติดไปบ้างแต่ก็คือนั่งได้3คนนะคะคุณลูกค้าแล้วก็เบาะด้านหลังนะคะเป็นเบาะหนังนะคะเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็สภาพไม่มีรอยขาดนะคะคุณลูกค้าแล้วก็บนเพดงเพดานอะไรต่างๆนะคะจะมีรอยเปื้อนบ้างเล็กน้อยนะคะแต่ดูคุณลูกค้าระบบไฟคันนี้ทูกแบบสว่างแสบตามาก ทุกตรงเลยคุณลูกค้าด้านหน้าก็คือสว่างตาแล้วก็แอร์เย็นเตี้ยมนะคะบอกเลยว่าคันนี้ประหยัดราคาประหยัดนะคะคุณลูกค้าไม่ถึง30,000นบาทได้รถกระบะเลยคุ้มค่าคุ้มราคามากๆโอเคเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องของเขากันบ้างดีกว่าค่ะปิดฝากระป๋องเรียบร้อยนะคะคุณลูกค้าเข้ามาดูตัวเครื่องได้เลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นเครื่องเดิมๆจากอิซูซูเลยนะคะกรอบสีทองสวยงามแบบนี้เครื่องแห้งๆไม่มีรั่วซึมเลยคุณลูกค้าแล้วก็ฝากระป๋องของเดิมของแท้แน่นอนนะคะบอกเลยว่าคันนี้หน้าเดิมหลัง แน่นอนคุณลูกค้าดูเม็ดอาร์กอะไรต่างๆนะคะชาดกลมทุกเม็ดแล้วก็ในส่วนของรอยน้อตอะไรต่างๆอาจจะมีขันมาบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะแต่ของเรานะคะมีรับประกันนะคะว่าไม่มีชนหนักจมน้ำไฟไหมแน่นอนถ้าลูกค้าต,วตรวจเจอทางเรายินดีรับซื้อคืนเต็มจํานวนเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของขนาดเครื่องเขานะคะคุณลูกค้าก็จะอยู่ที่4สูมนะคะเครื่อง2 5 4 4นะคะโอเคเดี๋ยวเรามาพูดราคาแล้วก็เล่นแหมงเขงกันเลยดีกว่าค่ะ ปกติราคาหน้าร้านขายอยู่ที่2 9 8 0 0 0บาทพิเศษสำหรับลูกค้าที่รับชมผ่านช่องทาง YouTube ไม่ว่าจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ราคาพิเศษลดไปเลยเหลือเพียง2 7ง0 0 0บาท ไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวรถกระบะราคาถูกของเรานะคะไม่ถึง3 0 0 0สนบาทนะคะคุณลูกค้าเป็นคันนี้เลย Isuzu D-Max นะคะ Highlander 2.5นะคะ คันนี้นะคะจะอยู่ที่ปี2007นะคะเลขไม้นะคะจะอยู่ที่200,000กว่าโลนะคะเลขไม,ม้เดิมๆเลขไม้แท้ๆนะคะคุณ <ๆ S 1> ลูกค้า <onta> สำหรับการรับประกันนะคะคันนี้ก็จะมีรับประกันเครื่องรับประกันเกียร์นะคะภายใน1ปีนะคะอะไรอื่นๆอ,อีก1เดือนนะคะและยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินทั่วประเทศตลอด24ชั่วโมงอีก1ปีด้วยเช่นกันนะคะสําหรับใครนะคะที่อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะสามารถโทรไปที่เบอร์888844นะคะหรือไลน์นะคะ8 4 car center นะคะแล้วก็เฟซบุ๊กนะคะ a 4 4 car ะะแล้วก็ YouTube นะคะ84คสส่คาเซนเตอร์ช n แนลนะคะสามารถทักมาสอบถามได้ทุกช่องทางเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะหยกต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์หยกด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวรถดีๆแบบนี้นะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหนะะ้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายสิทธิพิเศษนะคะสำหรับลูกค้าที่ดูผ่านช่องทาง YouTube นะคะก็รับเพิ่มไปเลยคะ่ะ นี่เป็นน้ำยาเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกนะคะให้รถสภาพเหมือนใหม่รับเพิ่มไปเลยฟรีๆค่ะ You know, always hit the eye know bull's we the hit สนับสนุนโดย Car4Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า8,000คันไม่ชนไม่ท่วมเลขไม่แท้รับประกันซื้อคืนเต็มราคา Car4Sure